ญาตราดใส่เลยเด้อครับเอา อุ้ยว่ะ เบิ่งครับคักบ่ อุ้ยว่ะ คักเลยครับนะครับแบบนี้ หนวดใหญ่ๆเหลืองๆนะครับเบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูครับ อ่าย่าง หนวดหมึกยักษ์นะครับมื้อนี้โอ้ยว่ะ ย่างแบบเหลืองๆเลยนะครับ นี่โอ้ยว่าคักบ่ครับนี่ หนวดใหญ่ๆใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ครับ ว่าบ่มีหม่องวางครับนี่ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เป็นหนวดส่วนหนวดมันเลยครับหนวดยาวๆเลยครับเสียโอ้ยว่าคักเลยครับ ผักก็มีเป็น ผักกาดเขียวนะครับแล้วก็เป็นผักกะหล่ำนะครับมื้อนี้บรรยากาศมากินอยู่ทงไร่ทงนานะครับมื้อนี้ อากาศเกือบสี่โมงครับย่างกับซัวสีแล้วย่างมันใหม่พร้อมนะครับ นี่ โอ้ยว่ะ ใส่ผงหมัก หมูสะเต๊ะนะครับมา ถ้าพบพี่น้องครับทุกๆคนนะครับอยาก ย่างหนวดปลาหมึกยักษ์กันแล้วนะครับก็ไปแซ่บไปเลยครับมาขออนุญาตราดใส่เลยเด้อครับเอา โอ้ยว่ะ เบิ่งครับคักบ่ โอ้ยว่ะ คักเลยครับนะครับแบบนี้ หนวดใหญ่ๆเหลืองๆนะครับเบิ่ง โอ้ย อืม แน่นดีครับอีนะครับเนื้อมันนะ ผักกะหล่ำ เนื้อแน่นแน่นเหนียวแบบดีดีนะครับสุดยอดอี ใส่กับผักกาดเขียวนะครับ อืม อืมหนวดมันเนี่ย อืม โอ้ยคักอีหลีนะครับ เหนียว แน่นดีเลย จิ้มนี่สุดยอดครับ บัด เย็นอยู่นะอารมณ์พันนี่บ่ได้เลยนะครับ เหลืองๆเลยนะครับ กระลำ เนื้อแน่นโอ้คักอีหลีครับ หนวดมัน ทีเด็ดมันอยู่ที่แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะครับสุดยอดเลย อู้ล่ะ แซ่บสุดยอดเลยครับ เหลืองเลยครับ สำหรับ ย่างหนวดปลาหมึกยักษ์มื้อนี้ถือว่าแซ่บแซ่บราดน้ำใจน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เนื้อแบบแน่น เหนียวดีอีหลีนะครับมื้อนี้โอ้ล่ะกำไม้ใหญ่ๆเหลืองๆเลยครับมื้อนี้ ผมก็กินได้ประมาณนี้นะครับมื้อนี้ ผักกาดกรอบๆทั้งผักกะหล่ำแล้วก็ผัก กาดเขียวนะครับมื้อนี้ก็เลย ถ้าคลิปนี้นะผมกินผิดพลาดประการใดหรือว่าสิกินบ่สุภาพหมูม้ามเลยเธอเปื้อเปื้อนจังไดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำด้วยครับคลิปนี้ครับ ว่าอาจสิกินเร่งกินฟ้าวจักหน่อยครับ สำหรับพ่อพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินครับคิดทองได้ทองเฮงๆรวยๆครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโรคภัยไข้เจ็บกะอย่าได้มาต้อนครับฝากช่องน้อยๆช่องนี้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Fanpage YouTube Facebook ส่วนตัวผมระยะพาเลี้ยงภาษาอังกฤษแล้วก็ เป็น อินสตาแกรมนะครับระยะภาษาอังกฤษเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆผมจะได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ